เน้นไปที่แข้งซ้ายขวาอ้าวสุดสิครับอ้าวเฮ้ยท่าไม้ตายออกแล้วครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ครับเทปนี้สดสดร้อนๆครับเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ครับเมื่อแคเมอรูนหัวใจกุนขแมร์อิริกเอ็มบางเฮนครับท้าวัดอยากเจอกับจอมปราบมวยกุนขแมร์ครับฤทธิ์ไอยราปอสุขสันต์ ติดตามรับชมครับนักชกผิวสีกุนขแมร์มั่นใจในท่าไม้ตายนับพันปีของมวยเขมรมากมั่นใจครับว่าน่าจะเก็บมวยไทยได้ติดตามรับชมกันครับท่าไม้ตายของมวยเขมรจะจบลงด้วยท่าอะไรครับ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 2 มีนาคมปี 2025 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2568 ครับที่ประเทศกัมพูชาครับ นักชกไทยของเรานะครับนั่นก็คือฤทธิ์ไอยราปอสุขสันต์ครับโคจรมาเจอกับอิลิกเอ็งบางเฮมจากแคเมอรูนครับคู่นี้ชกในพิกัด 63.5 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับและนี่ก็คือ ring girl ของเรานะครับแม่ signature โผล่มาก่อนโผล่มาก่อนให้แฟนๆดูก่อน เดี๋ยวลืม เดี๋ยวแอดมินลืม คู่นี้ครับแม่มุมแดงนี่ปกติเราจะต้องเห็นนักชกกัมพูชานะครับแม่นักชกกัมพูชาเราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะ แต่ทำไมวันนี้นักชกกัมพูชาคนนี้มันทำไมผิวสี ผิวแบบแม่ค้ำๆจัง จริงๆแล้วนักชกคนนี้ครับก็คืออิลิกเอ็มบางเฮนจากแคเมอรูนครับ เราของส่วนสูง 170 เซนติเมตรอายุ 25 ปีครับ แกมาซ้อมมวยเขมรนะ แกมามั่นใจอะซ้อมมวยเขมรน่ะมีไอดอลน่ะไอดอลก็คือกาก้าแป๊ะมินบุรีอะซกที ไอดอลแก ในขณะที่นักชกไทยครับฤทธิ์ไอยราปอสุขสันต์นะครับอายุ 36 ปีแล้วนะ สูง 168 เซนติเมตรครับอายุนี้ต้องบอกว่านักชกไทยแก่กว่า 11 ปีเลยทีเดียวนะแก่กว่าเยอะนะ เอ็มบางเฮนนี่แก อาศัยความสดเลยแม่แล้วชกนี่แม่มั่นใจอ่ะเรียนมวยเขมรมาแล้ว มั่นใจขยับเดินเข้าหาก็เลยนะ ฤทธิ์ไอยรานี่มาชกเขมรนานนะครับหลายไฟแล้วถ้าใครเป็นแฟนๆมวยช่องเรานี้น่าจะเคยชมผลงานของฤทธิ์ไอยรามาแล้วนะครับไฟนี้เจ้าตัวใช้ชื่อว่าไวไฟ กำปั้นมวยไทยอะคาเดมี่นะครับขึ้นชกนะครับ เดิมทีนี่สมัยก่อนตอนต่อย5ยกอยู่ที่ลุมพินีราชดำเนินแกก็ใช้ไวไฟชอ5พยัคฆ์นะอ่ะหมดยกแรกนะอ่ะเริ่มต้นยกที่2นะ แกนี่ชกในเมืองไทยหลายชื่อหลายแซ่ครับ ฤทธิ์ไอยราไวไฟ หลายชื่อหลายแซ่บางทีก็ใช้ป.สุขสันต์บางทีก็ใช้วอเพชรพูน เป็นมวยจากโคราชนะ ขณะที่เอ็มบังเฮนนี่แคเมรูนนะมาไกลแคเมรูน มาไกลแต่มั่นใจในวิชา มันมีในกำแพงอ่ะก็ต้องเชื่อ ก็ต้องเชื่อจังหวะนี้ครับ เอ็มบังเฮงอีลิกเตะขาครับ ขยับมามี footwork ครับนักชกชาวกัมพูชาโอ้จังหวะนี้ครับโดนแข้งขวาของนักชกไทยไปเต็มเต็มครับเต็มเต็ม เต็มเต็มขยับเดินเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้โห ชักไม่อยากจะเข้าครับแม่เข้าแล้วต้องคิดครับต้องคิดนะครับอีลิกต้องคิดนะครับ อีลิกจาก แคเมรูนนะครับแม่เขมรผิวสีครับโอ้โห พยายามจะถีบครับ ประสานแข้งกันแม่แข่งโอ้ยเตะจ่อยางแล้วขึ้นบนครับแม่ออกอาวุธเป็นชุดเหมือนกันนะ นักชกชาวแคเมรูนรายนี้ครับอีลิกครับ โยกหาจังหวะอยู่ยังหาจังหวะกันอยู่ครับ ขยับเข้าหาครับนักชกไทยออกน้อยแต่แหมเนื้อเนื้อครับเน้นเนื้อเนื้อ จังหวะนี้พยายามจะสับขาครับนี่ครับโดนทางด้านมวยแคเมรูนเตะขาบ้างกรรมการแยกครับลุยกันใหม่ แม่น่าจะไปเกี่ยวกระจับโดนกระจับกันเล็กน้อยครับ เล่นเอาอีลิกนี่แก ออกการเซ็งนะ เดี๋ยวจัดท่าไม่ตายเดี๋ยวบองอีลิกจัดท่าไม่ตายครับแม่ต่อยตัดลำตัวผมเมื่อสักครู่ครับ จังหวะนี้ครับสาดซ้ายไปโอ้โหนี่ครับหมัดเป็นชุดหมัดนี้น่ากลัวเหมือนกันนะออก 1-2 ปุ๊บทางด้านของนักชกไทยพยายามจะคืนนะแม่คืนไม่โดนครับขวาไปหนึ่งทีครับ ฤทธิ์ไอยราขยับโยกหาจังหวะอยู่ครับยังไม่มีจังหวะโยก ฤทธิ์ไอยราครับแม่โดนทีไปหนึ่งทีครับยังไม่มีจังหวะออกอาวุธครับทางด้านมวยจากแคเมรูนถีบเลยครับ พยายามจะวางแข้งครับคืนด้วยแข้งครับอีลิกนี่ ดูเหมือนลูกขยันนี่นักชกผิวสีจะดีกว่านะ อย่าไปหนึ่งหมัด ยังหาจังหวะอยู่ครับก็เหมือนจะมองกรรมการน่าจะแม่เหมือนจะฟ้องกรรมการครับแม่อีลิกโอ้โหอะไรเนี่ยถ้าไม่ตายไม่มีกำแพงไม่มี มวยไทยทำงี้ได้ไงฮะ ขยับจะออกไม่ออกครับแม่จังหวะมันไม่ได้ครับออกไปก็เสียแรงเปล่าโอ้โดนคืนด้วยแข้งครับ แต่ค่อนข้างไวนะอีลิกนะ ถอยครับให้ทางด้านนักชกไทยเดินเข้าหาครับนักชกไทยวางขวาเน้นๆพยายามจะคืนด้วยศอกครับ ยกไปขยับไปยังหาจังหวะอยู่ครับ จังหวะแหมไม่มีจังหวะครับแหมจังหวะเมื่อสักครู่นี้ โยนเข่านี่ก็สวยเลยครับซ้ายไปหนึ่งทีครับ ซ้ายแล้วต้องรีบชักออกครับซ้ายอีกทีครับ แลกแข้งกันครับซ้ายอีกทีโอ้โหดอกนี้เข้าเต็มๆครับแหมพยายามจะคืนด้วยหมัด 1-2 ครับตบพุกซ้ายโอ้ยออกหมัดน่ากลัวเลยนะอีลิกนะ หมดยกที่2ลุยต่อยกที่3ครับยกที่3ดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวรอดูท่าไม้ตายจากกำแพงวัดครับนับพันปีนะท่านี้นับพันปีนะ คืนได้แข้งซ้ายไปครับขาสับขาไปด้วยแข้งขวา พยายามจะนี่ครับใช้หมัดครับใช้หมัด อิลิกใช้หมัดครับแม่หมัดแลกแข้งเลยครับจับในคล้องแล้วตีโอ้เกี่ยวมาครับแม่ใครว่าพี่มืดตีไม่เป็นครับตีเป็นนะอีลิกนี่ตีเป็นนะ กรรมการแยกครับแยกแล้ว ลุยใหม่ครับ มากลางเวทีหน่อยมากลางเวทีหน่อยคนดูจะได้ดูถนัดไม่ใช่ดูติดเชือกเดียวเลย เป็นฝ่ายเดินบ้างครับทางด้านของฤทธิ์ไอยาลานักชกไทยครับยังหาจังหวะออกไม่ได้ครับเนี่ยซ้ายไปทีครับแม่สุดเหยียดดึงหลบครับดึงหลบดึงหลบแบบชิวๆกระแทกยับไปพยายามจะนี่ครับแม่คืนไปแข้งขวาครับขวาอีกทีครับ ขยับโยกไป ขวาอีกทีครับแม่คืนขวาสวยๆหลายดอกแล้วครับตอนนี้แม่มีผายมือท้าทายเดมาเลยบอง บองเข้ามา ขยับไป ค่อยๆเดินครับค่อยๆกระชับพื้นที่เข้าไปเรื่อยนี่ครับขวาแม่สุดเหยียดไปหน่อยครับโดนไม่เต็ม อีลิกดูเหมือนจะออกอาวุธน้อยครับโอ้ยนี่ครับเน้นไปที่หมัดเลยครับหมัดเกี่ยววงในแม่ไม่ยอมให้ตีครับทางด้านของฤทธิ์ไอยาลาครับไม่สู้ไหนวันเนอะ แย่หมัดไปหนึ่งทีครับ พออยู่วงในนี่ผลักออกเลยนะนักชกไทย เหยียดขาไปหนึ่งทีครับ ออกหมัดชุดก็โอ้ยคืนด้วยมาจังหวะนะครับคืนด้วยศอกเลยครับ โอ้โหมันยังไม่โดนครับมันยังไม่โดนมันยังไม่หวานเจี๊ยบมันยังไม่หวานเจี๊ยบนะ โยกไปครับโยกไป อิลิก็ค่อยๆขยับโอ้ยขยับมาก็โดนแข้งสิครับโอ้โห ขยับระยะนี้นี่ แข้งขวามีอยู่แล้วครับ ตอนที่ยกที่4ครับ ยกที่3เมื่อสักครู่ครับ เหมือนจะโดนแข้งของทางด้านนักชกไทยไปพอสมควรเลยนะครับอีลิกเอ็มบันเฮน จากแคเมรูนครับเป็นฝ่ายเดินครับ ลำตัวครับโอ้ยนี่ครับมีหมัดสกัดตลอดครับซ้ายทีซ้ายทีครับซ้าย2ทีซ้อนครับคืนด้วยขวาเตะไปเหมือนกันนะซ้ายคืนไป เนี่ยพยายามจะนี่ครับรัวหมัดครับรัวหมัด รัวหมัดก็ยังโดนไม่เต็มเต็มโดนไม่เต็มเหนียวนะครับนักชกไทยโยกหาจังหวะวางแข้งไปหนึ่งที เหยียดขาหน้าโอ้โหเมื่อสักครู่ครับแหมหมัดเหวี่ยงควายจากแอฟริกันครับ ทีบ อยากหาจังหวะเข้าอยู่ครับทางด้านนักชกแคเมรูนครับโอ้ยโดนแข้งดอกนี้ครับแม่ซ้ายดอกนี้ครับ ซ้ายนี่ออกได้อุ้ยอีกทีครับซ้ายนี่ออกได้ชัดๆครับซ้ายทีครับยังเดินครับซ้ายทีครับ 3-4 ดอกแล้วพยายามจะเน้นหมัดนะครับอยู่วงในก็รัวหมัดครับ แต่มันยังไม่โดนนะมันยังไม่โดนนะ ชักไม่อยากเดินแล้วครับแม่ชักเดินแบบกล้ากล้ากลัวๆครับเบียดไม่จริงบทไม่จริงครับ โยนเข่าไป นะครับทำได้นิดหน่อยแกก็ออกมาคุมรูปมวยครับโอ้โห นักชกแคเมรูนนี่รู้จักคุมรูปโอ้ยโดนแข้งเลยครับคุมอย่างนี้คุมระยะนี้ก็แข้งเลยครับ พยายามจะคืนด้วยแข้งครับพยายามจะสาวหมัดแม่ก็ยังไม่โดนครับ ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ นักชกไทยเป็นฝ่ายเดินครับนี่ครับ เน้นไปที่แข้งซ้ายขวาอ้าวสุดสิครับอ้าวเฮ้ยถ้าไม่ตายออกแล้วครับเรียบร้อยครับโอ้โหกรรมการไม่นับครับถ้าไม่ตายโอ้ยถ้าไม่ตายยังออกไม่เต็มครับโอ้โห ยังค้างอยู่ที่ปากเลยครับ โอ้โหจังหวะดีมากครับแม่แข้งขวาดอกนี้ครับแกเตะซ้ายมาหลายทีมากเลยนะนี่ครับเตะซ้ายก่อนนะเตะซ้ายปุ๊บนี่มุดเข้ามานี่โอ้โห เต็มก้านคอเต็มเหนียวเต็มเหนียวโอ้โหเต็มตีนเตียปักเข้าให้โอ้โหนี่หัวมุดเลยครับพี่น้อง โอ้โหมันโดนเต็มเต็มจริงๆครับ โอ้โหแล้วตลอดทั้งยกที่4นะครับแกพยายามจะเตะซ้ายตลอดครับ นักชกไทยของเราครับฤทธิ์ไอยรา ป.สุขสันต์ครับเตะขวาเข้าก้านคอของอิลิกเอ็มบังเฮนจากแคเมรูนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่4เท่านั้นเองครับ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ